การเนี่ยเกิดจากองค์กรภายในของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยทราบมาว่าในอย่างของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ย วันนั้นเท่าที่หนูฟังเนี่ยจะมีบอกว่า ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นถูกไหมคะ จะมีส่วนหนึ่งที่จะเอาไปตั้งเป็นกองทุนจัดสวัสดิการ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะกองทุนหมู่บ้านที่เดียวนะคะ แต่ว่า วันนี้ก็จะมีคล้ายๆกองทุนหมู่บ้านลงไปอีกกองทุนหนึ่ง ซึ่งเงินก็ไม่ใช่น้อยนะคะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งถ้าตรงนี้ค่ะ วันนี้ถ้าท่านเอาเงินจากกองทุนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปทำความรู้ความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของการที่จะมี สวัสดิการสังคมภายในของตัวเอง เราไม่ต้องพูดคำใหญ่อะค่ะ พูดเฉพาะในหมู่บ้านของ เพราะอย่างไรเนี่ยคำว่าวิจัยเนี่ยเราต้องเป็นประโยชน์อยู่แล้วนะคะ อยากทำความเข้าใจกับอาจารย์อย่างนี้ก่อนค่ะ ถ้าอาจารย์ดูคำว่ากองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมนะคะ วันนี้สโคปวัตถุประสงค์ของกองทุนนี้เนี่ยนะคะ แค่ส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมเท่านั้นเอง แล้วก็ตามพระราชบัญญัตินี้ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้ากลับไปถึงในเรื่องของระบบงบประมาณของประเทศไทยเนี่ย ต้องกราบเรียนอย่างนี้ค่ะว่าในส่วนของราชการเรานะคะ เงินที่เราจะใช้จ่ายในการบริหารราชการเนี่ยเราได้จากเงินงบประมาณ ได้จากเงินแผ่นดิน ได้จากภาษีของพวกเราทุกคน ที่เรามีหน้าที่ต้องเสียภาษีนะคะ ได้จากผู้ประกอบการ ได้จากรัฐวิสาหกิจที่ดำเนินการและมีผลกำไรก็ต้องนำส่งภาษี อันนั้นเนี่ยก็คือแหล่งที่มาของรายได้ เสร็จแล้วทำไมถึงต้องพูดว่าตรงนี้คือแหล่งที่มาของรายได้ นะคะ ในข้อเท็จจริงเนี่ยกฎหมายพรบการเงินการคลังในบ้านเราทุกฉบับเนี่ยจะเขียนเอาไว้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพรบงบประมาณหรือพรบเงินคงคลัง นั่นก็คือส่วนราชการเมื่อมีรายได้ได้รับเงินเข้ามานะคะ ไม่ว่าจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือจากอะไรก็ตาม มีหน้าที่ต้องนำส่งเข้าเป็นรายได้แผ่นดินทั้งสิ้น ดังนั้นคำว่าเงินแผ่นดินจึงเป็นคำที่ใหญ่มากนะคะ แต่ละวิธีจะใช้จ่ายท่านจะใช้จ่ายอย่างไร ท่านก็ทำคำขอค่ะ ว่ากรอบการใช้จ่ายตามภารกิจหน้าที่ของท่านเนี่ยท่านต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็เสนอขอเข้าไป ถูกไหมคะ โดยสำนักงบประมาณเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รวบรวม แต่ถามว่างบประมาณเป็นคนตัดไหม เราจะเห็นว่าเมื่อเสนอเข้าไปที่สำนักงบประมาณ สำนักงบประมาณเขาไม่ได้เป็นคนตัดเองนะคะ เขาได้นำเสนอให้คณะกรรมาธิการซึ่งมาจากผู้แทนราษฎรที่เราเลือกเข้าไปนี่แหละค่ะ นะคะ เขาทำหน้าที่พิจารณากลั่นกรองว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร แต่เขาก็อาจจะมีวิธีการในการที่จะดูจะคิดว่า แล้วคุณสามารถที่จะใช้จ่ายเงินตามนั้นได้ไหม เงินปีที่ผ่านมา100 บาทเนี่ยคุณใช้จ่ายได้จริงกี่บาท วันนี้คุณเหลือที่จะต้องกันเงินไว้เพื่อที่จะทำงานต่อหรือไม่อย่างไร นะคะถ้าให้เงินก้อนใหม่คุณเข้ามาเนี่ย คุณมีทรัพยากรมากขึ้นแต่ความสามารถที่คุณจะจ่ายออกไปที่คุณจะใช้เงินตรงนี้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยคุณไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นไหมที่จะต้องมาเป็นภาระภาษีนะคะกับทุกๆคนที่จะต้องมาเสียภาษีมากขึ้นนะคะไม่สามารถยกเว้นนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะอะไรคะเพื่อที่จะให้ได้เงินมาตามที่ส่วนราชการต้องการนำไปใช้ นะคะในกรณีที่เงินรายได้ไม่พอประเทศก็ต้องกู้ค่ะ นะคะก็มีทั้งการกู้ในประเทศแล้วก็การกู้จากต่างประเทศแต่กฎหมายก็จะเขียนเอาไว้ว่าการกู้ต่างประเทศก็คือกู้เพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศเท่านั้นส่วนในการใช้จ่ายที่เราจะปิดหีบงบประมาณไม่ลงเนี่ยรายได้เราน้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่ส่วนราชการเสนอขอก็จะเป็นการระดมเงินกู้ภายในประเทศนะคะดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ท่านมีความรู้สึกว่าการที่ท่านจะเข้ามาถึงเงินกองทุนเนี่ยมีระเบียบมีขั้นตอนที่วางเอาไว้จริงๆแล้วระเบียบขั้นตอนเนี่ยเราไม่ได้วางให้ยุ่งยากนะคะ เราก็วางตามปกติที่ส่วนราชการใช้จ่ายนั่นแหละค่ะเพียงแต่ท่านเนี่ยท่านเป็นเอกชนท่านเป็นมูลนิธินะคะท่านไม่ได้อยู่ในระบบราชการแต่พอท่านจะมาหยิบเงินราชการออกไปใช้เนี่ยท่านก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะติดขัดด้วยนู่นด้วยนี่ด้วยนั่นเห็นไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเพียงแค่เป็นการส่งเสริมนะคะให้ท่านมีความรู้ความเข้าใจในการที่ท่านจะไปจัด สวัสดิการสังคมภายในพื้นที่ของท่านเองดังนั้นเนี่ยที่มาจึงมีการผูกโยงเชื่อมไปว่า โดยให้ พื้นที่นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะท่านจะวิจัยท่านจะแก้อย่างไรเนี่ย ถ้าวันนี้กองทุนสามารถที่จะมีเงินได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงเงินงบประมาณเลยนะคะท่านตัดข้อ1ออกไปข้อ2ออกไปเนี่ยถ้ามีเงินรายได้จากต่างประเทศเข้ามานะคะมีเงินที่บริจาคให้นะคะหรือมีเงินที่กองทุนจะได้รับตามกฎหมายอื่นเช่นท่านอาจจะไปผนวกกับภาษีบาปนะคะให้สสสเก็บเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นการ top up เนี่ยถ้าท่านทำได้ในลักษณะอย่างนั้นหรือว่าท่านจะไปผนวกไว้กับในเรื่องของสลากนะคะไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นสลากการกุศลอะไรอื่นใดก็ตาม ถูกไหมคะอันนั้นน่ะก็จะนำมาซึ่งความคล่องตัวในการที่ท่านจะไปกำหนดระเบียบวิธีการใช้จ่ายเงินของท่านเอง เพราะมันก็จะไม่ติดกับคำว่าเงินแผ่นดินอีกต่อไปแต่เมื่อไรก็ตามที่ท่านยังให้ความสำคัญว่าต้องเป็นเงินที่รัฐบาล ประเดิมให้ท่านนะคะต้องเป็นเงินที่รัฐบาลต้องจัดสรรให้ท่านเป็นรายปีทุกๆปีไปเนี่ยค่ะการใช้จ่ายเงินอย่างไรท่านจะแก้อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านก็จะต้องติดขัดด้วยคำว่ามันเป็นเงินแผ่นดินอยู่ดี